ปิดฉากตระกูลฮุนจนตรอก แอบขนทองหนีซุกจีน ส่อสิ้นอำนาจไร้ที่ซุกหัวนอน ทิ้งกัมพูชาถังแตกล้มละลายค่ะ สถานการณ์ชายแดนตอนนี้ค่ะ แม้ว่าจะมีเสียงเรียกร้องจากนานาชาติเข้ามาบอกว่าให้เรายุติความขัดแย้งกันได้แล้ว แต่มาจนวันนี้ค่ะก็เข้าสู่วันที่ 7 ของการปะทะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วว่าสิ่งที่มันน่ากลัวมากกว่าความขัดแย้งในตอนนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของมหาวิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังกัดกินกัมพูชาเองนี่แหละค่ะ หลายคนก็มองตรงกันว่าประเทศกัมพูชาเข้าสู่ภาวะถังแตกอย่างสมบูรณ์แบบแล้วหรือไม่ เพราะว่าทันทีที่เราปิดด่านไปตั้งแต่การรบครั้งแรกนะคะเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา การค้าทั้งหมดค่ะ เส้นเลือดใหญ่ที่ใช้หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจกัมพูชาก็ถูกตัดขาดทันที เนื่องจากว่ากัมพูชาเนี่ยเขาก็พึ่งพาต่างประเทศเป็นหลักไงคะ นั่นมันก็เลยส่งผลให้แม้ว่าเขาจะปากแข็งว่าอยู่ได้อีกเป็น 500 ปี แต่ภายในของเขาเนี่ยจะถึงปีหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ และข้อมูลก็ยังบ่งชี้อีกค่ะว่าเงินทุนสำรองที่เคยมีสะสม ตอนนี้มันร่อยหลอจนแทบจะเกลี้ยงคลังแล้วค่ะ ซึ่งก็มีรายงานต่อมาว่ากัมพูชาจำเป็นจะต้องแบกหน้าเข้าสู่การกู้ยืมเงิน IMF เป็นหนี้ก้อนโตมหาศาลถึง 2,250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเกิดคิดเป็นเงินไทยเนี่ยคุณผู้ชมก็กว่าแสนล้านบาทเลย ซึ่งเงินก้อนนี้ค่ะเขาต้องการเอามาต่อลมหายใจเฮือกสุดท้าย เพื่อพยุงเศรษฐกิจไม่ให้ล่มสลาย แต่ว่าตรงนี้มันจะได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไป และอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตามอง เรียกได้ว่าเป็นระเบิดลูกใหญ่ที่นักลงทุนจะต้องรู้ คือเรื่องของสถาบันการเงินกัมพูชาค่ะ หลายๆคนก็คงจะเห็นแล้วแหละว่ามันสั่นคลอนเหลือเกินค่ะ มีข้อมูลยืนยันค่ะว่าตัวเลขหนี้ที่ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ หรือว่า NPL ของกัมพูชาตอนนี้เนี่ยพุ่งทะลุเพดานไปกว่า 7% แล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และการท่องเที่ยวไปไม่รอดค่ะคุณผู้ชม ก็นักท่องเที่ยวเขาไปก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนเนาะ มีแต่นครวัดกำแพงโดเรมอน คนก็เบื่อ ไหนจะเรื่องมิจจี้เนี่ยโอ้โหขึ้นชื่อ ใครจะกล้าไปเสี่ยง ในขณะที่หันไปด้านธนาคารพาณิชย์หลายแห่งค่ะก็กำลังขาดสภาพคล่องอย่างรุนแรง ที่เราเห็นคาตาล่าสุดนะก็คือปิ้นแบงค์ค่ะ แล้วก็เครือข่ายธุรกิจของฮุนโตหลานชายผู้นำที่ตอนนี้เนี่ยก็ร่อแร่ไป2แห่งแล้ว ซึ่งก็ยังเหลืออีก3แห่งที่จ่อคิวล้มตามติดๆค่ะ และยิ่งไปมากกว่านั้นค่ะ แทนที่รัฐบาลจะช่วยกันแก้ปัญหา ไม่เลยค่ะ รัฐบาลกลับซ้ำเติมด้วยนโยบายประชานิยมกู้ชีพ ล่าสุดเดอะพนมเปญโพสต์สื่อหลักของกัมพูชาเขารายงานเองค่ะว่า แบงก์ชาติกัมพูชาได้รับคำสั่งให้อุ้มหนี้ทหารเพื่อซื้อใจกองทัพค่ะ โดยคำสั่งดังกล่าวก็มีรายละเอียดนะคะ ก็คือ 1. ถ้าทหารคนไหนไปรบแล้วไม่ได้รอดกลับมา ก็สั่งให้ธนาคารยกหนี้ให้ทันทีทั้งหมด 80 ล้านเรียว 2. ถ้าไปแล้วเนี่ยกลับมาขาดแขนขาดขาหรือว่าพิการยกหนี้ให้ไปเลยค่ะ 10 ล้านเรียว และข้อ 3 ค่ะ ทหารเกณฑ์ใหม่ถ้ามานะคะให้สิทธิ์พักชำระหนี้ทันที 6 เดือน นอกจากนี้ค่ะยังมีคำสั่งให้พักหนี้ยาวๆไปจนถึงกลางปี 2569 อีกด้วย ซึ่งการที่แบงก์ก็ขาดสภาพคล่องอยู่แล้ว มาโดนรัฐบาลสั่งห้ามเก็บหนี้แบบนี้ งานนี้มีแต่เจ๊งกับเจ๊งแน่เลยค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของแรงงาน ที่ก่อนหน้านี้ผู้นำเขาก็ประกาศปราวๆค่ะว่าให้แรงงาน 900,000 คนกลับประเทศไป บอกว่ากลับไปมีงานทำสวัสดิการดีแน่นอน สรุปมุสาคุณผู้ชมไม่ได้พูดเรื่องจริงเลย ตัวเลขที่มีงานทำจริงๆแค่แสนกว่าๆเองค่ะ แล้วอีกเกือบ 800,000 คนที่กลับบ้านไปตอนนี้ก็คือว่างงาน ไม่มีรายได้ ซึ่งคนกลุ่มนี้แหละค่ะที่จะกลายเป็นระเบิดเวลาทางสังคมลูกต่อไป กลับมาไทยก็ไม่ได้ อยู่บ้านตัวเองก็ไม่รอด และเมื่อประเทศกัมพูชามาถึงจุดนี้ค่ะ จะทำยังไงล่ะคะ ผู้นำก็เตรียมชิ่งสิคะ และต้องบอกว่าการชิ่งเนี่ยไม่ได้ไปตัวเปล่า แต่ว่ามีทองคำมหาศาลไปด้วย โดยคุณไพศาลพืชมงคลนักกฎหมาย ออกมาบอกว่าให้เราจับตาดูกันดีๆเลย ตอนนี้มีสัญญาณว่าฮุนเซนเตรียมลี้ภัยหนีไปจีนค่ะ แต่ด้วยความที่ฮุนเซนเขาก็เป็นผู้นำมาหลายสิบปีแบบนี้เนี่ย จะให้ไปปุบปับมันก็ไม่ได้ แต่เขาก็มีการวางแผนล่วงหน้ากันมานานแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าสัญญาณมันก็ชัดมาก เพราะว่าเจอศึกรอบด้านรุมเร้า จนเก้าอี้ร้อนนั่งกันไม่ติด ระแวงถึงขั้นที่บ้านพักตอนนี้ของฮุนเซน ต้องเอารถถังและหน่วยรบพิเศษ BHQ มาเป็นกองพันเลยค่ะ เอามาล้อมเอาไว้ สั่งย้ายศูนย์สั่งการเข้าไปอยู่ในบ้าน เพราะว่ากระแสต่อต้านจากประชาชนกัมพูชาเองเนี่ยก็แรงมาก แถมศึกนอกค่ะ ก็ยังมีรัฐบาลพลัดถิ่นอย่างนายสมรังสีเป็นคู่ปรับเก่าที่ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาท้าทายอำนาจอีกแล้ว ยิ่งทำให้ความขัดแย้งภายในบ้านเนี่ยมันบานปลาย จนฮุนเซนแทบจะอยู่ไม่ได้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ประเด็นสุดพีคที่คุณไพศาลได้ออกมาแชร์ก็คือว่ามีกระแสข่าวไปทั่วโลกแล้วค่ะว่าฮุนเซนแอบขนย้ายทองคำส่วนตัวส่งไปไว้จีนล่วงหน้าประมาณ 1 สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ในขณะที่ลูกน้องของพลเอกเตียบัน อดีตรัฐมนตรีกลาโหมตอนนี้เนี่ยก็โดนเช็คบินปลดออกจากตำแหน่งกันระนาวเลย ซึ่งคุณไพศาลยังเล่าเบื้องลึกอีกค่ะว่าจริงๆแล้วแผนเดิมของฮุนเซนเนี่ยก็คือว่ากะจะใช้เรื่องผลประโยชน์พลังงานอ่าวไทยมาเป็นข้อต่อรอง ยืมมือต่างชาติเข้ามาบีบไทยให้ยอมรับเรื่องพื้นที่พิพาท แต่ปรากฏว่าเกมพลิกค่ะ ชาติตะวันตกเขาก็ไม่เอาด้วยไม่สนับสนุนฮุนเซน แผนนี้ก็เลยล้มไม่เป็นท่าทำให้ข่าวลือเรื่องของการลี้ภัยเนี่ยยิ่งมีน้ำหนักมากขึ้น ซึ่งก็มีข่าวอีกค่ะว่าทางจีนก็เตรียมรับรองเอาไว้แล้ว โดยจะให้ไปพักบ้านรับรองเก่าของกษัตริย์สีหนุนี่แหละค่ะ ส่วนคำถามที่ว่าจีนจะยอมให้เปลี่ยนผู้นำกัมพูชาไหมเนี่ย คุณไพศาลเขาบอกว่าจีนเขาถือหลักไม่แทรกแซงกิจการภายใน ก็คือกัมพูชาจะตีแย่งอำนาจกันเองก็ทำไปจีนไม่ยุ่ง แต่ถ้าจะเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ จีนโอเคหมด ยกเว้นนายสมรังสี เพราะว่านายคนนี้เนี่ยขัดผลประโยชน์กับจีนมากที่สุดค่ะ สรุปตอนนี้ค่ะกัมพูชาก็เป็นประเทศถังแตก แบงก์กำลังจะล้มประชาชนตกงานเกือบล้าน แต่ผู้นำตอนนี้ขนทองเตรียมตั๋วเที่ยวเดียวไปปักกิ่งแล้วค่ะ เราก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมว่าตระกูลฮุนจะมาถึงจุดจบเร็วกว่าที่เราคิดหรือไม่